แกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
คือบริษัทของพวกเราอะล้มละลาย นี่แนนยังไม่รู้ข่าวใช่ไหม
บริษัทหนูถูกปิดตัวลง บริษัทหนูล้มละลายอะจ้ะยาย
ฮะอะไรนะลูก
ต่อจากนี้หนูคงไม่ค่อยได้มาซื้อขนมยายแล้วนะจ๊ะ ใบบัว ยายล่ะ
อ๋อ ยายไปหาหมอตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะ
นี่ยายไม่สบายหนักอีกแล้วเหรอ สวัสดียามเช้าจ้ะยาย
อ๋อสวัสดีจ้าลูก หนูไปทำงานแต่เช้าเหรอลูก
ใช่จ้ะ ว่าแต่วันนี้หนูยังไม่ได้อุดหนุนยายเลยนะจ๊ะ
อืมมาอุดหนุนยายทุกวันเลยหนูจะซื้อไปทำอะไรนักหนาเนี่ย
หนูก็ซื้อไปกินเองแหละจ้ะ แล้วก็ซื้อไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานด้วยจ้ะ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจสิจ๊ะยาย
ยายรู้นะว่าหนูอะอยากมาซื้อของยายนะเพื่อให้กำลังใจยาย
ไม่จริงเลยจ้ะยาย
เอาจะเอาอะไรก็เอาลูกเดี๋ยวยายจะแถมให้เยอะๆเลย
โหยยาย ใจดีแต่กับพี่แนนคนเดียวเลยนะ ขนาดหนูเป็นหลานแท้ๆ ขอกินขนมนิดนึงก็ไม่ได้ บอกว่าขาดทุน ใช้งานเช้าเย็นเลย
อืมเดี๋ยวตีให้เลยแกนี่ไม่รู้อะไรซะแล้วยายใบบัวตอนเปิดร้านใหม่ๆน่ะก็ได้พี่แนนนี่แหละมาช่วยยายทุกอย่างเลยจัดของเอ่ยอะไรเอ่ยแถมยังไปบอกคนทั่วเลยนะว่าให้มาอุดหนุนร้านยายจนยายมีร้านใหญ่โตทุกวันเนี่ยแกน่ะต้องขอบคุณพี่แนนเขานะ
โหยาย ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้ะ
เออว่าแต่ทำไมหนูอะดีกับยายจังเลยลูก
ก็หนูอ่ะเห็นยายเป็นแม่เป็นเหมือนยายแท้ๆของหนูไงจ๊ะ อีกอย่างหนูทำงานที่เนี่ย ก็ไม่ค่อยได้เจอแม่เจอยายเลยจ้ะ งั้นหนูขอเป็นหลานยายอีกคนหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
อืม
ไม่ได้ค่ะพี่แนน ยายมีหนูเป็นหลานคนเดียวเท่านั้น พี่แนนห้ามมาแย่งความรักจากยายนะคะ
อืมเดี๋ยวตีเลย
อุ้ย
ขี้อิจฉาน่ะเราอ่ะขอโทษพี่เขาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เอายาย
ดื้อนะอ่ะแนนจะเอาอะไรลูกเดี๋ยวยายจะแถมให้เยอะๆเลย
งั้นหนูเอาข้าวตัง2ถุงจ้ะ แล้วก็ข้าวแต่ง2ถุงจ้ะ
จ้ะอ้าวใบบัวจะยืนเฉยอยู่ทำไมรีบไปหยิบขนมให้เป้เขาสิ
โหยยาย
ไป อืม
ป้าตู่นี่ใจดีจริงๆเลย อุดหนุนทีไรแถมของให้ตลอดเลย เอาของกินไปฝากสุพรรณดีกว่า แก ฉันซื้อขนมเจ้าเดิมมาฝากอ่ะ แกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
นี่แก แกรู้ข่าวร้ายหรือยัง ว่าบริษัทเราอ่ะกำลังจะถูกปิด ตอนเนี้ยนะ ทุกคนกำลังเก็บของทยอยออกไปกันอะ
คืออะไรอ่ะ
คือบริษัทของพวกเราอะล้มละลาย นี่แนนยังไม่รู้ข่าวใช่ไหม ประธานบริษัทของบริษัทเนี่ย ไปโกงเขาไว้ เป็นคดีใหญ่ระดับชาติเลยนะ ตอนนี้ตำรวจคุมตัวไปที่สน.อ่ะ และตำรวจบอกกับพวกเราว่า ประธานบริษัทของพวกเราอ่ะ ไปทำเรื่องไม่ดีเอาไว้ ไปโกงชาวต่างชาติ เงินที่พวกเราใช้เงินเดือนหรือเงินที่หล่อเลี้ยงบริษัทอ่ะ เป็นเงินที่มันมาจากสิ่งผิดกฎหมายอ่ะ เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเรื่องอะไรอ่ะ รู้แต่เพียงว่าเมื่อตะกี้อ่ะมีตำรวจมาที่บริษัทเราเกือบ40กว่านาย แล้วก็ยึดโทรศัพท์ของพวกเราไปหมดเลย ตำรวจไม่ให้พวกเราพิมพ์หรือส่งข้อความหรือติดต่อกับใครเลย จนกระทั่งควบคุมประธานบริษัทของพวกเราไป แล้วก็คืนโทรศัพท์ให้พวกเรามาเมื่อตะกี้นี่เอง เนี่ยตอนนี้ ทุกคนกำลังเก็บของ ตำรวจบอกว่าให้พวกเราออกจากพื้นที่ภายใน24ชั่วโมงอ่ะ
ฉันเองก็ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันอะ ฉันกับท็อปอะ ก็เลยคิดว่าจะกลับบ้านนอกไปช่วยพ่อแม่หว่านแหหาปลาใช้หนี้อะ
แกอะยังดีนะมีบ้านให้กลับ แต่ฉันนี่สิไหนจะค่าบ้านค่ารถ ค่ายาแม่อีกอะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงเลยว่ะแก
ทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ ฉันเรียนจบมา ก็ตั้งใจจะมาสมัครงานที่นี่อ่ะ วาดฝันอนาคตไปที่นี่ทุกอย่างเลยนะแก ถ้าบริษัทเจ๊งอย่างเงี้ย ฉันต้องพังแน่ๆเลยอ่ะ
เอานะ ยังไงพวกแกก็ต้องมีสตินะเว้ย มันไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอกว่ะ ฉันเองก็เพิ่งรู้ข่าววันนี้เองตะกี้ได้โทรศัพท์มาจากตำรวจอ่ะ ก็เลยโทรไปบอกแม่ แม่เป็นลมไปเลยอ่ะฉันต้องรีบกลับก่อนนะ ไว้มีโอกาสไว้เจอกันใหม่นะ
ฉันจะทำไงดีวะแก
แนน แนน เลิกงานแล้วเหรอลูก เพิ่งไปเมื่อกี้ทำไมเลิกไวจังล่ะ ทำไมไม่คุยด้วย แนน แนนลูก แนน
จ้ะยาย
เป็นอะไรลูกทำไมยืนมือ
ยายจ๊ะ หนูไม่มีงานทำแล้วอะจ้ะ บริษัทหนูถูกปิดตัวลง บริษัทหนูล้มละลายอะจ้ะยาย
ฮะอะไรนะลูก
ต่อจากนี้ หนูคงไม่ค่อยได้มาซื้อขนมยายแล้วนะจ๊ะ หนู
อย่าเพิ่งคิดมากนะลูก เอางี้ ใบบัว ใบบัว ใบบัว
จ้ายาย
หยิบขนมมาให้พี่แนนเขาหน่อยลูก เอามาเยอะๆเลยนะ
จ้าจ้า
เร็วๆสิ
จ้า
เร็วๆลูก อ่ะลูกยายให้ อย่าคิดมากนะลูก เอากินขนมนี่จะได้มีแรง เดี๋ยวค่อยหาทางคิดกันใหม่นะ อ่ะลูกอ่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะยาย
จ้าลูก
ยาย ให้ขนมพี่แนนอีกแล้วนะ ใบบัวงอนแล้วนะ
อืม ใบบัวพี่แนนน่ะเขาลำบากอยู่นะลูก
เกิดอะไรขึ้นเหรอยาย
บริษัทเขาน่ะล้มละลาย เขาไม่มีงานทำแล้ว ใบบัวฟังยายนะลูกพี่แนนน่ะเขาเป็นคนดี วันที่ยายลำบากอ่ะเขาอ่ะช่วยยายนะลูก วันเนี้ยพี่แนนลำบาก เราต้องช่วยเขานะลูก
ใบบัว ยายล่ะ
อ๋อ ยายไปหาหมอตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะ แล้วพี่แนนเป็นไงบ้างเหรอคะ
แม่ค้าเอาอันนั้นใส่ถุงให้ด้วยจ้ะ
อ๋อ จ้ะ พี่แนนเลือกของก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูมา
นี่ยายไม่สบายหนักอีกแล้วเหรอ
พี่แนน จะเอาอะไรคะ
อ๋อ เท่าไหร่
20 บาทค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ใบบัวฟังยายนะลูกพี่แนนน่ะเขาเป็นคนดี วันที่ยายลำบากอ่ะเขาอ่ะช่วยยายนะลูก วันเนี้ยพี่แนนลำบาก เราต้องช่วยเขานะลูก
เดี๋ยวค่ะพี่แนน นี่ค่ะ หนูให้ รับไปเถอะค่ะ
แนน แนนลูก
ยาย ยายเป็นไงบ้างอะจ๊ะ ไปหาหมอมาหมอว่าไงบ้าง แล้วยายกินยาตรงเวลาหรือเปล่า หนูเป็นห่วงยายนะจ๊ะ
ห่วงแต่คนอื่น ไม่ห่วงตัวเองเลย เฮ้ยยายอะไม่เป็นไรมากหรอก หมอนัดไปตรวจสุขภาพเฉยๆ
ใช่จ้ะ ยายไปตรวจสุขภาพมา แล้วก็แข็งแรงดีทุกอย่างด้วยจ้ะ
หนูค่อยโล่งใจหน่อย ก็คิดว่ายายจะ
ยายน่ะไม่ตายง่ายๆหรอก <laughs> เออเนี่ย ยายน่ะไปหาเพื่อนมา แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัท ยายก็เลย ขอเบอร์โทรศัพท์เข้ามาให้หนูอ่ะหนูลองโทรไปสมัครดูนะลูก เผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ขอบใจนะจ๊ะยาย
จ้าลูก ขอบคุณนะ
คิดถึงพี่แนนละสิ หนูเห็นยายชะเง้อมองแบบนี้หลายวันแล้วนะ
โอ้ยก็แค่เป็นห่วง พี่แนนน่ะหายไปหลายเดือนแล้วนะ
โอ้ยยาย ป่านนี้เขาได้ดิบได้ดี ลืมเราสองคนไปแล้ว
อย่าไปว่าพี่เขานะ เขาเป็นคนดีนะ
อ๋อ ยาย ยายก็เข้าข้างแต่พี่แนนอะ ถ้าเขาคิดถึงเราจริงนะ ป่านเนี้ยเขามาหาเราแล้ว ไม่ใช่เล่นทิ้งเราไว้เป็นเดือนแบบเนี้ย หรือไม่บางทีตอนนี้เขาอาจจะมีแฟน มีครอบครัวได้ดิบได้ดีจนลืมเรา
อืม
ใครจะไปลืมได้ลงล่ะ
แนน
พี่แนน พี่แนนไปไหนมา พี่แนน พี่แนนหายไปไหนมา พี่แนนรู้ไหมว่าหนูคิดถึงอ่ะ พี่แนนทิ้งหนูเหรอ
อืม ไหนว่าไม่คิดถึงไง
อ้าว
เป็นไงมั่งลูกแนน
สบายดีจ้ะยาย
อืม
ยายรู้ไหมจ๊ะ วันนั้นที่ยายให้เบอร์หนูมา หนูโทรไปสมัครกับเขาด้วยนะ แล้วเขาก็รับหนูทำงานด้วย และที่หนูหายไปหลายๆเดือนนะจ๊ะ เพราะว่าเขาอะส่งให้หนูไปทำงานที่สิงคโปร์อะจ้ะ
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยหนูได้กลับมาทำงานที่ไทยแล้วนะ
โอ้โห
ยายจ๊ะ หนูขอบคุณยายมากๆนะจ๊ะ ที่ยายคอยดูแล คอยเอาใจใส่ คอยถามไถ่หนูตลอดเลยอะ ทั้งๆที่หนูไม่ใช่หลานแท้ๆของยายด้วยซ้ำ ถ้าหนูไม่ได้ยายนะ ป่านนี้ชีวิตหนูเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
อืม
ขอบคุณมากนะจ๊ะยาย
จ้ะไม่เป็นไรหรอกลูก <laughs> แนนฟังยายดีๆนะ ที่หนูมีทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะยายช่วยหนูอย่างเดียวหรอกแต่เพราะหนูเป็นคนดี ตอนที่ยายลำบากน่ะหนูช่วยยายตั้งเยอะ และพอถึงคราวที่หนูลำบาก หนูก็จะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นเหมือนกัน <laughs>
ขอบคุณอีกครั้งนะคะยาย
จ้าลูก
โอ้ยจะรักกันไปถึงไหนเนี่ย พี่แนน พี่แนนมาอุดหนุนหนูใช่ไหม ไปเข้าไปดูของกัน
เออไปลูกไปเออ
เดี๋ยวหนูจะแถมให้ทางร้านเลย
เออ
ไป
ไปลูกไป